จอมปราชญ์พ่อแม่ครูอาจารย์บ้านนี่จอมปราชญ์จริงๆแหลมคมเห็นหมดนะ ยังอยู่ในวัดกับหมู่เพื่อนเราทำเหมือนหมู่เพื่อนเมื่อไหร่เราไม่ได้ทำนะหากไม่พูด เราทำเป็นเรื่องของเราโดยเฉพาะเฉพาะเท่านั้นแหละ ท่านเห็นจนหมด พระเดชยุ่มย่ำยุ่มย่ำเลย มีวิศวะได้มาเท่าไหร่ก็เวลาเขานำอาหารนำมาอะไร ก็พระเดชก็แจกกันแจกกันสำหรับเราไม่เอาเลย ไปบิณฑบาตก็ไม่ไปบ้านใหญ่ไป ส่วนมากมักจะไปบ้านน้อยบ้านบ้านนาใน ถ้ามันมีจำเป็นที่เกี่ยวกับท่านก็ต้องไปสายกับท่านคอยดูแลท่าน คอยไป เวลาไปก็ต้องคอยแนะพระ ตามหลัง ไม่มีใครส่วนมากมักจะเป็นเราเป็นองค์ที่สองของท่านไป ท่านไปดิท่านมองเห็นอะไรท่านจะพูดนะ ท่านไม่อยู่ปากปากว่า ท่านไปเห็นอะไรท่าน ไปเห็นหมาท่านก็เอาหมามาพูด พูดหมาพวกหมูน้อยพวกหมาน้อยพวกสัตว์พวกวัวพวกอะไรนี่ท่านจะนำมาพูดตลอดนะพอไปเจอนี่ท่านก็พูดเรื่องนี้ไปเราคอยฟังไปเรื่อยๆเป็นคติสอนพวกเรา ได้ยินเฉพาะสองสามองค์ข้างหลัง ไป ถ้าไปเห็นหมูก็สอนสอนอะไร มันจริงๆมันขบขันด้วย เราแบบเป็นนิสัยตลกด้วยเนี่ย ไปเห็นไปเห็นไหมหมูท่านว่างั้นนะเดินท่านเดินไปเราเดินตามหลังไปเห็นไหมหมู เขาเขาจนปัญญาเมื่อไหร่เขาวางได้นะ เขาไม่มีจอบมีเสียมจมูกเขามีเขาจมูกขุดกินเห็นไหมท่านว่างั้นท่านพูดเลย หมูเขาก็มีปัญญาท่านท่านสอนปัญญาได้ละ หมูหนูหมูเขาก็ไม่ได้โง่นะว่า หมูเขาเขาก็มีปัญญาเขาไม่มีจอบมีเสียมขุดกินเขาก็จมูกเขา ดันขึ้นมาคือหญ้าแห้วหมูอยู่ข้างทางหมูเล็กหมูเล็กมันน่ารักนะหมูเล็กตัวตัวเท่ากระโถนตัวเล็กๆอย่างนี้ มัน ขุดกินอยู่ข้างทางมันไม่กลัวพระละ ท่านเดินเดินเฉียดไปไปมันก็ไม่กลัวเพราะท่านพูดแต่ปาก ท่านมาถือว่าถือมือเหมือนเรา ไปกันนี่เห็นไหมท่านว่านั่นนะหมู ว่าเขาโง่เลยท่านว่า เขาเขาไม่ว่าเขาโง่เลยเขาไม่มีจอบมีเสียเหมือนเราแต่เขามีจมูกเขาเอาจมูกขุดกินหญ้าเห็นไหมท่านว่าท่านพูดว่าไปท่านไม่สนใจกับใครนะ เขาจะจึงเตือนพระไปเห็นท่านท่านพูดอะไรอย่าไปตอบไปง่ายนะว่าแม้ท่านถามก็จะตอบง่ายๆนะถ้าหากว่าท่านจะซ้ำอีกตั้งใจถามจริงท่านจะหันหน้าเฮ้ยว่าไงเจ้าเขาอีกแล้วก็ตอบเสียเล็กน้อยถ้าธรรมดาจะพูดไปทับถามมาก็ตาม ไม่ให้ตอบแล้วว่ากันฟังไปฟังไป ที่มันมีหมูน้อยอยู่สามตัว ตัวเท่านี้แหละกำลังน่ารักเเขาขุดกินอยู่สามตัวเขา ขุดกินหญ้าแห้วหมู ไปท่านไป นี่เห็นไหมท่านว่ากันนะ แล้วพูดท่านพูดท่านไม่ได้ยิ้มแย้มนะท่านพูดเฉยๆนะ เเราคอยฟังไปเดินตามหลังไปนี่เห็นไหมบอกว่าเขาโง่เลยว่ากันนะ เขาไม่มีจอบมีเสียมเหมือนเราเขาก็จะบูขุดกินเห็นไหมว่างั้นท่านก็พูดเรื่อยไปไปพอพอไปพอไปถึงแล้วเขา มันจะ ว่าว่าเขาโง่หรือเขาฉลาดเหมือนคนเลยเขาไม่มีจอบมีเสียมเขาก็ เขาก็เอาจมูกเขาขุดกินนะตอนนี้ก็ยับออกมาแล้วมันจะฉลาดแค่ไหน หมูหมูตัวนี้มันจะฉลาดแค่ไหนแล้วเราดูแล้วว่าพอเดินไปแล้วเอาเท้าสอดไปมันโดดโดดจะตกตกลงคลองกลิ้งทั้งสามตัว มันตื่นมือตีนเราเราไปเราเอา ที่สอดไปเลยมันตื่นเนี่ยมันมันขุดกินอยู่นี่ข้างๆเนี่ยท่านพูดท่านพูดเฉยๆจะไม่ว่าอะไรเนี่ยเขาก็อยู่สนุกกินแล้วเขาขุดกินเลยไป บ้างยกย่อเขาว่าเขาฉลาด เขาเขาเขาไม่มีจอบมีเสียมเขาก็เอาจมูกเขาขุดกินเห็นไหมนั่นแหละหูว่าเราก็ฝากไว้ มันจะฉลาดแค่ไหน ขึ้นเลยนะตอนนี้มันจะฉลาดแค่ไหนมูแล้วนี่ว่าพอไปแล้วเราตีแล้วก็สอนเอาไปกี้ที่เดินโดดตกตกคองูกิ้งทั้งสามตัว เนี่ยตัว ตัวฉลาด กิ้งตัวโง่ ตกฮะใครไปทำหมูอ่ะสันว่ากันนะเห็นมันกลิ้งตกไปทั้งสามตัวมันตื่นพร้อมกันเนี่ย กิ้งกลิ้งตกไปที่ดินออกมาถมถนนแล้วมันตกเป็นคลองไป ฮะใครมาทำมันเราก็เฉย เขาไปอีกละมันไปอีกละมีแย่อีกไอ้เราโกกันอยู่เลยเขาหากินพวกเขาก็ไม่อยู่เขา เอาอีกแล้ว เขาหากินเขาก็ไม่อยู่เขาเอาผ้าไปไม่ท่าว่าไม่ว่า ท่านก็ท่านพูดท่านท่านพูดเฉยนะ ไปไปไปอะไรไม่ได้นะเราก็ต้องเก็บตัวเราเต็มที่แต่ละครลิงเราก็เล่น ท่านไปที่ไหนท่านต้องพูดท่านไปอย่างนั้นไปเห็นลูกวัวก็เหมือนกันวัวมันเห็นคนปั๊บมันโดดขาแม่มันไป อะไรคอแม่เขากลัวที่ไหนก็ไม่ไปไปหาคอแม่แล้ว ท่านว่านะ คือวัวมันวิ่งไปหาคอแม่มันอยู่แต่คอแม่มันตื่นคนวิ่งไปหาคอแม่แม่ก็ดู วัววิ่งไป ไปที่ไหนก็ไปหาที่หลบที่ซ่อนไม่เป็น วิ่งไปหาคอแม่อะไรจากนั้นก็ปั๊บมาคนก็เหมือนกันแล้ว มันต้องพึ่งพ่อพึ่งแม่ตลอดเนี่ยเอาอย่างนั้นท่านสอนไปในนั้นนะ ท่านไม่ได้พูดเฉยๆท่านมีคำสอนไปแล้วใช้ปัญญาพิจารณาตามท่านไปนะ พอไปถึง <coughs> นั่นแหละที่พอไป ถึงหมูตกคลอง แล้วตอนนั้นเขาทำร้านสำหรับตั้ง ให้พรคือท่านไปสองจุด ให้คนเขารอเต็มไปหมดถนนเต็มร้อยทางต้นทางมา กับปลายทางพอถึงแล้วก็ เขาใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเขาก็จัดที่นั่งให้ท่านที่เป็นเอกเทศที่หนึ่งแล้วก็เขาทำเป็นแถวยาวๆเป็นร่างยาวให้พระท่านนั่งให้พร แล้วท่านก็ให้พร พอให้พรเสร็จแล้วเขากลับมา ก็ท่าอีกแห่งหนึ่ง นั่นก็มีอยู่สองเรื่องอีกแหละวันนั้นนะ พอไปถึงนี่ก็หนูหมูมันเก่งแล้วมันฉลาดมันไม่มีจอบมีเสียมมันก็เอาจมูกมันขุดกินเห็นไหมหมูว่ามันโง่เหรอแต่ว่า เราก็เลยแย่หมูฉลาดเท่าหน่อยนะหมูตกคลองแล้วก็พอดีไปถึงที่ให้พร เราหัวเราจะตายในใจของเรานะท่านพูดไปทำมันทำไมล่ะวะเขาหากินเขาไปยุ่งกับเขาพระแต่ว่าอย่างนั้นนะ พูดเฉยๆนะท่านพูดเฉยๆแต่เรา มันนิสัยลิงเรานะอาดังวิ่งอยู่นั่นนะสอดแทรกอยู่นั่น เขาหากินเขาก็ไปยุ่งเขา ท่านท่านพูดเฉยๆนะเราท่านไม่มีอะไรเราเนี่ยมันจะตายพอไปนั่งปั๊บให้ ใส่บาตรเสร็จแล้วมานั่งเป็นแถวแล้วกันก็ยัตถาสัพพี ยัตถาวาลีวหาไปถึงสัพพีติโยเรารับไม่ได้เลยท่านก็เลยสัพพี ท่านก็เลยสัพพีติโยพระก็เลยรับเรื่อยแล้วก็หัวเรามันจะตาย มันสัพพีไม่ได้ อาจารย์ก็พอสัพพีแล้วพระยังเงียบอยู่ ใครก็เงียบเราไม่เราไม่สัพพีพระก็ไม่ติโยแล้วนี่ใช่ไหมนิ่งนั่นเดียวก็ท่านก็สัพพีติโย อันนี้ก็ขันนะเออโอ้แต่นิสัยมันเป็นอย่างนี้ก็กลัวกลัวท่านก็กลัวแต่อันนี้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นใช่ไหม อยู่ใช่รับสัพพีไม่ได้นะ พอกลับมาว่าอีกแล้วที่นี่เออ พอมา ที่วันเก่านั่นแหละไอ้หมูสามตัวนี่มันตกคลองเราเล่นกับมันท่านพูดกับหมูหยอกหมูเล่นไปแล้วมันไม่หยอกเฉย เอาจนหมูตกคลองมันใครไปอยู่เขาเขาหากินเขาเอาอีกแหละพระมันดื้อ เราก็เฉยโอ้ท่านท่านเฉยนะพูดเราจะตายแล้วพอไปถึงนั้นให้พรไม่ได้รถหัวเราไม่ได้เลย แล้วกลับมาพอไปถึงสุดท้ายแล้วนี่ครั้งที่สองนะวันเดียวกันแล้วล่ะ พอไปถึง ก็ ก็มีร้านเล็กๆอีกแหละที่ให้ท่านนั่งนะ มีร้านเล็กๆก็เป็นแถวว่า พอ รับบาตรเสร็จมาแล้วท่านก็เดินไปไอ้หมูสองตัวตัวเท่านี้มันกำลังคึกกระรองลูกลูกหมูกำลังซน ไปไปข้างๆไปพอดีไปกัดกันที่หมูสองตัวกัดกันตัวหนึ่งแพ้ตัวนี้ดันเขาเลยดันดันแต่น้ำน้ำไผ่นะโอ้ยไอ้นี่ก็ไม่รู้จักแพ้จากชนะท่านว่านะ มึงนี่ยังไงมันเกินไปละมึงนะว่างั้นนะพูดเฉยนะท่านนะมึงนี่มันเกินไปเขายอมแพ้แล้วยังไม่ถอยยังดันเขาเขา เขาน้ำเขาอะไรอยู่นี่มึงนี่เกินไป ท่านว่างั้นนะมึงนี่เกินไปมันไม่มีกรรมการแยกมวยเป็นอย่างนี้ละแต่ท่านว่างั้นนะไม่มีกรรมการแยกมวยหมูกัดกันก็ไม่รู้จักประมาณนั่นเราว่าเลยท่านพูดเฉยนะไอ้เรามันจะตาย พอออกว่าให้พรพอให้พรก็ถึงสัพพีแล้วก็สัพพีไม่ได้ท่านก็สัพพีแล้วให้พระก็สัพพีตามไปพอออกมาเดินพอออกมาแล้วพอสุดท้ายพระก็ออกไปก่อนแล้วเราเดินตามหลังท่าน ไปว่าหันหลังป้ามามันยังไงว่างั้นนะ หันสัพพีสองหนสามหนไม่เห็นรับมันเป็นยังไงวะ ท่านว่าอย่างนี้นะ ไอ้สัพพีสองหนสามหนไม่เห็นรับมันยังไงกันวะโอ้ยหมู หมูสองสามตัวมันทำเอง เราว่าอย่างนี้นะท่านก็รู้ทันทีหมูสองสามตัวมันทำเห็นคือสามตัวทำเห็น สองตัวทำเห็นสองตัวมันดันกันดันตัวนั้นติดหนามแล้วร้องเจ๊กี้สุนินยังดัน มึงไม่รู้จักประมาณว่ากันเขายอมแพ้แล้วก็ยังดันเขาเข้าป่าของเขา อย่างนี้เนี่ยไอ้มวยไม่มีกรรมการแยกมันลำบากอย่างนี้ ท่านพูดท่านพูดเฉยนะไอ้เราจะตายพอได้พอเสร็จแล้วสัพพีไม่ได้พอออกมาแล้วหมูเพื่อนออกไปหมดแล้วเฮ้ย สัพพีสองคนสักคนไม่ได้รับว่าไงวะโอ้ยหมู หมู หมูสองตัวสามตัวมันทำมันทำเห็นแล้วก็บอกโกงหมูสองสามตัวมันทำเห็นเนี่ยภาษาหมูกันมา แต่ก็พูดเลยไอ้เรามันจะตายสิเรานะหมูสองสามตัวมันทำเหตุคือตัวนั้น ก็ตกกอง มาตัวนี้ใส่กันเข้ามา กับกับท่านพูดท่านพูดคำของท่านนี่นะท่านไม่หัวเราะนี่นะไอ้เราฟังมันจะตายนี่เขาแพ้แล้วก็ไม่ยอมรับว่าเขาแพ้ใส่เขาเข้าป่าจนลอยเก้เก้ ยังใส่สะพัดมืออย่างนี้นะมวยไม่มีกรรมการมันลำบากท่านพูดอย่างนี้นะไม่ไม่มีกรรมการแยกลำบาก หมูกัดกันก็ไม่ยอมถอยกัน เรามันอดหัวไม่ได้เนี่ยเป็นอย่างนั้นนิสัยถ้าไม่ค่อยหัวเราะนะ แต่เรามันจะตายสิ แล้วก็พ่อแม่ครูอาจารย์พูดไม่หัวเราะนะเฉย ไอ้เรามันเป็นนิสัยลิงมันอยู่ไม่ได้นะ อดกั้นจะตายมันก็เอาไว้เลยสุดท้ายสับพีไม่ได้เลย จะเราว่าเฮ้ยสัพพีสองคนสักหัวไม่เห็นว่ารับสัพพีว่าโอ้ยหมูสองสามตัวมัน มันทำเหตุเราก็บอกเฮ้ยภาษาหมู หมูสองสามตัวมันทำเหตุคือเราอะไรดื้อเองแย่หมูให้หมูตกคลองก็เกิดเราละทำเหตุ ขั้นว่าตัวนี้คือมันท่านทำเหตุ เขาแพ้ก็ลองจี้จี้อยู่ในป่ายังใส่เขาเขาเรื่อยๆเลยว่าไม่รู้จะแพ้จากชนะไอ้นี่ก็ดีวะ อย่างนี้แหละ มวยไม่มีกรรมการแยกมันลำบากอย่างนี้แหละหมูกัดกันก็ไม่รู้จักแพ้จากชนะท่านว่า ท่านพูดเฉยนะไอ้เรามันจะตายที่ขบขันดีนะ พ่อแม่ครูอาจารย์โอ้ยเชื่องมากนะไม่หัวเราะง่ายนะแต่ผู้ฟังมันจะตายที่ ท่านก็ว่าถูกก็คนอย่างนี้ติดตามท่านไป ท่านไม่หัวเราะนะเฉยสบายบ้างนะไอ้เรามันจะตายที่ อะไรอีกเนี่ย อะไรแล้วที่ที่อยู่ไหนเนี่ย มีกรรมการแยกไว้แล้วเนี่ย